การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ ย้อนอดีตตอนที่ 52 ชาโคนถูกจับตัวไปแล้วจริงๆ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ข่าวเรื่องที่พักบุคลากรฝั่งตะวันออกมีคนเข้ามาขโมยแมวได้แพร่สะพัดออกไปใครก็นึกไม่ถึงว่าจะมีคนกล้าเข้ามาขโมยแมวถึงในเขตมหาวิทยาลัยอีกทั้งยังเป็นเวลาค่ำไม่ใช่ดึกดื่นเที่ยงคืนอีกด้วย ต้องพูดเลยว่าคนที่ทำนั้นใจกล้าจริงๆด้วยเหตุนี้ทำให้ภายในเขตมหาวิทยาลัยชูหัวรวมถึงคนที่เลี้ยงแมวในเขตที่พักบุคลากรฝั่งตะวันตกพอถึงตอนเย็นก็ไม่ให้แมวของตัวเองออกจากบ้านต่อให้ร้องจนคอแตกก็ไม่ให้ออก หากรำคาญมากๆก็พาไปทำหมันที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงของเสี่ยวกัวเพราะได้ยินมาว่าหากทำหมันแล้วแมวจะไม่ดื้อไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามมันย่อมดีกว่าปล่อยให้ไปวิ่งเพ่นพ่านแล้วถูกจับตัวไปเป็นมื้ออาหารของคนอื่น ดังนั้นช่วงหลายวันมานี้กิจการของเสี่ยวกัวจึงดีเป็นพิเศษถึงบางคนจะไม่ได้พาแมวไปทำหมันแต่ก็มีเข้าไปสอบถามว่าพอจะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้แมวสงบอยู่แต่ในบ้านส่วนหัวขโมยแมวคนนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความปลอดภัยได้พบมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่ข้างกำแพงที่พักบุคลากรฝั่งตะวันออกบนนั้นมีกระสอบถักใบใหญ่หลายใบมีกระสอบใบหนึ่งบรรจุนกกระจอกที่ยังมีชีวิตอยู่นอกจากนี้ยังมีอาหารที่เอาไว้ล่อแมวด้วยดูจากของพวกนี้ก็รู้แล้วว่าคนคนนี้ทำมาหลายครั้งแล้ว ผู้ต้องหาให้การว่าตนเองนั้นได้ยินเสียงร้องของแมวแถวนั้นถึงได้เข้าไปวางกรงดักแมวเดิมทีจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันที่นั่นคือเป้าหมายที่แท้จริง เรื่องพวกนี้เจิ้งท่านได้ยินตอนที่พ่อแม่เจียวหยวนพูดคุยกันแต่เขากลับไม่เชื่อสิ่งที่หัวขโมยสารภาพออกมาเพราะเขารู้สึกว่าโจรพุ่งเป้ามาที่เขาอย่างเดียวมันบังเอิญเกินไปก่อนหน้านี้มีคนมาสะกดรอยแมวตัวหนึ่งจากนั้นก็มีคนมาขโมยแมวอีกทั้งยังมาลงมือในเขตที่พักฝั่งตะวันออกด้วยหากจะเทียบกันแล้วที่นี่มีแมวไม่เยอะน้อยกว่าในเขตที่พักข้างนอกมากแล้วทำไมคนคนนั้นถึงได้ยอมเสี่ยงภัยมาขโมยแมวถึงที่นี่แถมเวลาที่เข้ามายังเป็นเวลาเดียวกับที่ปกติเขาออกไปเดินเล่นด้วยภายในห้องนอนพ่อเจียวหยวนกำลังถือหนังสือที่ใช้ในการสอนเล่มหนึ่งอยู่แต่กลับไม่ได้สนใจเนื้อหาที่อยู่ในนั้นเขารู้สึกว่าเรื่องราวมันแปลกๆเหมือนมีอะไรยังค้างคาใจอยู่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามห้ามแมวของตัวเองออกไปข้างนอกจะดีกว่า เจิ้งท่านคิดเหมือนพ่อเจียวหยวนในเมื่อเรื่องทุกอย่างยังไม่ชัดเจนยังเต็มไปด้วยข้อสงสัยอย่างนั้นก็ควรเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านก่อนอีกทั้งช่วงนี้อย่าว่าแต่เจิ้งท่านเลยแม้แต่เจ้าอ้วนก็ยังถูกขังให้อยู่แต่ในบ้านระเบียงก็ไม่ให้ออกคุณยายกลัวว่าเจ้าอ้วนแมวที่ทั้งรักทั้งผูกพันจะหายตัวไป อยู่แต่ในบ้านได้หนึ่งสัปดาห์เจิ้งท่านก็เริ่มรู้สึกอึดอัดครั้นแล้วมีอยู่วันหนึ่งตอนเช้าตรู่ขณะที่แม่เจียวหยวนออกจากบ้านไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนเจิ้งท่านจึงตามออกมาด้วยเพื่อความปลอดภัยแม่ของเจียวหยวนให้เจิ้งท่านคอยเดินตามหลังจากที่ส่งเด็กทั้งสองแล้วแม่เจียวหยวนไปตลาดเจิ้งท่านไม่ได้ตามไปแต่แม่เจียวหยวนก็ยังไม่วางใจให้เจิ้งท่านไปวิ่งเล่นไกลๆจึงได้กำชับเจิ้งท่านว่าให้เล่นอยู่แต่ในสนามหญ้าหน้าโรงเรียนประถมดวงอาทิตย์เพิ่งจะออกมาได้ไม่นานช่วงนี้อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นบรรดาดอกไม้นานาชนิดในมหาวิทยาลัยต่างก็ทยอยกันเบ่งบานเหล่าวิหกก็พากันออกมาขี้เรี่ยราดไปทั่วสัญญาณเข้าเรียนดังขึ้นไม่ว่าจะนักศึกษามหาวิทยาลัยหรือเด็กประถมต่างก็พากันเข้าห้องเรียนทำให้ถนนเส้นนี้เงียบเสียงลงทันตา เจิ้งท่านหมอบอยู่บนหินก้อนใหญ่เขาหาวออกมาการได้ออกมาสูดอากาศข้างนอกบ้างนี่มันดีจริงๆยังไม่ทันที่จะหาวเสร็จเจิ้งท่านก็รู้สึกได้ถึงภัยบางอย่างมันคล้ายๆกับคราวก่อนที่ถูกสะกดรอยตามแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าอันตรายมากกว่าครั้งก่อนนี้เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกแบบนี้นับตั้งแต่กลายเป็นแมว เขามองไปรอบๆอย่างระมัดระวังและสายตาก็ไปตกอยู่ที่เด็กหนุ่มที่สวมชุดกีฬาสีเทาสะพายกระเป๋าเป้ใส่หน้ากากอนามัยมือทั้งสองสอดเข้าไปในกระเป๋าเสื้อดูผิวเผินเหมือนนักศึกษาทั่วไปเนื่องจากปีที่แล้วมีโรคติดต่อทำให้หลายคนหันมาใส่หน้ากากอนามัยจนถึงตอนนี้ก็ยังมีบางคนใส่อยู่ถึงแม้จะไม่มากเหมือนแต่ก่อนก็ตามรวมถึงคนที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเข้าไปทำงานในเมืองบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่สภาพอากาศของเมืองชูหัวไม่ค่อยดีเท่าไรมีการก่อสร้างอยู่หลายที่ฝุ่นเยอะดังนั้นการใส่หน้ากากอนามัยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถึงแม้ว่าคนคนนี้จะใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าแต่เจิ้งท่านก็ยังจำเขาได้เขาคือคนที่คอยสะกดรอยตามคนนั้นในเมื่อรู้แล้วว่าเป็นใครเจิ้งท่านจึงเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นพอเห็นอีกฝ่ายเดินเข้ามาหาเจิ้งท่านยังไม่ทันจะเตรียมจู่โจมเวลานี้คนน้อยไม่ดีต่อตัวเองเท่าไหร่ แต่ขณะที่เจิ้งท่านเตรียมจะวิ่งหนีก็รู้สึกเจ็บบริเวณหลังขึ้นมาง้าวเขาร้องออกมาได้แค่นิดเดียวก็ไม่มีแรงร้องต่อไปแล้วเขารู้สึกชาไปทั้งตัวสายตาเลือนรางเริ่มควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้เจิ้งท่านกลิ้งตกลงจากหินก้อนนั้นขณะที่หันหลังให้คนคนนั้นเขาได้เอาป้ายห้อยคอสัตว์เลี้ยงออกตอนนี้เขารู้สึกว่าโชคดีมากที่สายป้ายคล้องคอเป็นแบบยืดหยุ่นได้ต่อให้โดนจับตัวไปเขาก็ต้องทำให้พ่อเจียวหยวนรู้ให้ได้ว่าตัวเองเกิดเรื่องจากจุดนี้ เจิ้งท่านเอาป้ายคล้องคอวางไว้ที่ใต้หินก้อนนั้นแล้วพยายามมุดตัวเข้าไปในพุ่มไม้ที่อยู่อีกด้านตัวของเขาชาไปหมดมือเท้าไร้เรี่ยวแรงวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวก็ล้มลงบนหลังยังมีเข็มฉีดยาปักอยู่จับแมวแค่ตัวเดียวถึงกับต้องใช้ยาสลบเลยเหรอ ขณะที่เจิ้งท่านกำลังสลึมสลืออยู่นั้นก็รู้สึกว่ามีคนกำลังใกล้เข้ามา จากนั้นก็จับขาของเขายัดเข้าไปในถุงแล้วทุกอย่างก็มืดมิด เด็กหนุ่มคนนั้นดูลนลานและรีบร้อนพอเห็นคนขี่จักรยานผ่านมาเขาก็รีบวิ่งเอาแมวยัดใส่กระเป๋าตัวเองอย่างรวดเร็วแล้วออกไปจากบริเวณนั้นจึงไม่สังเกตเห็นป้ายคล้องคอสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใต้ก้อนหินแม่เจียวหยวนที่กลับมาจากจ่ายตลาดในมือถือถุงขนาดใหญ่วันนี้ซื้อซี่โครงหมูเตรียมทำอาหารมื้อใหญ่บำรุงทุกคนในครอบครัวแต่พอมาถึงสนามหญ้าก็ไม่พบแม้แต่เงาของแมวตัวเอง ก่อนออกไปยังเห็นนอนอยู่บนก้อนหินนี่อยู่เลยออกไปเล่นที่อื่นแล้วเหรอชาโคนแม่เจียวหยวนส่งเสียงเรียกพลางหารอบๆสนามหญ้าจนไปถึงก้อนหินก้อนนั้นก็พบป้ายคล้องคอแมวตกอยู่ที่นั่น แม่เจียวหยวนถามคนที่อยู่รอบๆก็ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ทางนี้แต่มีอาจารย์ประถมคนหนึ่งที่ตอนออกมาจากห้องทำงานได้เห็นคนใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตรงสนามหญ้าแต่จากตรงจุดที่เขายืนมองเห็นเหตุการณ์ด้านนั้นไม่ถนัดนักแม่ของเจียวหยวนรีบเอาโทรศัพท์ออกมาโทรหาพ่อเจียวหยวนโดยไม่สนของที่เพิ่งซื้อมาอีกต่อไปด้วยนิสัยของแมวตัวเองนั้นหากให้รออยู่ตรงไหนก็ไม่มีทางที่อยู่ๆก็ไม่เชื่อฟังยิ่งไปกว่านั้นยังเอาป้ายคล้องคอทิ้งไว้ตรงนี้ด้วยแมวบ้านของเธอนั้นฉลาดมากพอนึกถึงเรื่องโจรขโมยแมวในตอนนั้นแม่เจียวหยวนก็เริ่มกังวลหรือว่าจะโดนจับไปแล้วจริงๆขณะนี้พ่อเจียวหยวนกำลังสอนหนังสืออยู่พอรู้สึกว่าโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อสั่นจึงหยิบออกมาดูที่หน้าจอเขาขมวดคิ้วพลางเดินออกไปด้านนอก โดยปกติแล้วอาจารย์ไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้หากกำลังอยู่ในช่วงสอนแต่ก็มีข้อยกเว้นถ้ามีเรื่องด่วนหลังจากที่พ่อเจียวหยวนเห็นว่าผู้เป็นภรรยาโทรมาจึงแน่ใจว่าเป็นเรื่องฉุกเฉินแน่ๆไม่อย่างนั้นคงไม่โทรมาทั้งที่รู้ว่าเขามีสอนในช่วงเช้าบรรดานักศึกษาที่อยู่ในห้องเห็นรองศาสตราจารย์เจียวออกไปคุยโทรศัพท์สักพักก็เข้ามาปิดเครื่องฉายสไลด์ด้วยหน้าตาเคร่งเครียดพลางบอกให้ทุกคนทบทวนบทเรียนเองจากนั้นก็รีบร้อนเดินออกไปเด็กหนุ่มคนที่จับเจิ้งท่านหลังจากรีบร้อนเดินออกนอกเขตมหาวิทยาลัยชูหัวแล้วเดิมทีเตรียมจะไปหาที่เหมาะๆจัดการแมวแต่ทันใดนั้นโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋าก็ดังขึ้นว่าไงครับอา อีก1 ชั่วโมงฉันจะไปแล้วถ้าแกจะไปด้วยก็รีบมาอีกฝ่ายพูดด้วยน้ำเสียงที่รีบร้อน ทำไมต้องรีบขนาดนั้นไหนว่าจะไปตอนเย็นไงครับ ไม่ได้สถานการณ์มันบีบบังคับแกรีบมาพูดจบทางนั้นก็กดวางสายทันที เด็กหนุ่มลังเลอยู่สักพักเขากัดฟันพลางคิดออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วค่อยว่ากันแมวน่าจะจัดการเมื่อไหร่ก็ได้แต่เรื่องไปเอาเงินอาจจะยุ่งยากหน่อย หลังจากนั้น1 ชั่วโมงเด็กหนุ่มก็ไปโผล่ที่โกดังใกล้ๆชานเมืองด้านหน้ามีรถบรรทุกขนาดกลางจอดอยู่ที่ข้างรถมีชายวัย 40-50 กำลังยืนสูบบุหรี่พอเห็นเด็กหนุ่มชายคนนั้นก็พูดแบบใส่อารมณ์ทำไมเพิ่งจะมา เพิ่งเสร็จงานครับเด็กหนุ่มไม่พูดอะไรมากเขาหยิบยื่นกระเป๋าส่งให้ชายคนนั้นดูชายคนนั้นหลังจากที่สูบบุหรี่เข้าไปเต็มปอดก็ทิ้งขี้บุหรี่ลงจากนั้นก็รับกระเป๋ามารูดซิปดูแมวดำที่อยู่ในนั้นเขาหิ้วขาแมวขึ้นมาแล้วมองรอบๆใช้ได้น่าจะขายได้ราคาดีขนก็ไม่เลวเอาไปจัดการสักหน่อยต้องมีคนซื้อแน่ๆจัดการยังไงครับคนจ้างบอกให้เอาไปฆ่าทิ้งผมกำลังคิดจะเอาไปโยนทิ้งน้ำอยู่เลยแล้วลุงก็โทรมาพอดีจะเอาไปโยนทิ้งทำไมเล่าชายคนนั้นถลึงตาใส่เด็กหนุ่ม แมวตัวนี้ถูกเลี้ยงมาดีดวงมันดีนะเนี่ยเนื้อกับขนของมันน่าจะขายได้หลายร้อยอยู่ขนดำทั้งตัวแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆก็ได้ครับเด็กหนุ่มเห็นด้วยขายได้เงินใครล่ะจะไม่เอาชายคนนั้นเอาแมวยัดใส่กรงขึ้นท้ายรถที่ด้านหลังรถบรรทุกขนาดกลางนี้เต็มไปด้วยกรงที่บรรจุแมวโดยแมวแต่ละตัวถูกบรรจุอยู่ในกรงที่แตกต่างกันออกไปโดยดูที่ลักษณะและราคาที่น่าจะขายได้ส่วนลังกระดาษใบใหญ่ที่อยู่ด้านนอกภายในบรรจุของนานาชนิดพวกเขาแค่ช่วยรับฝากนำไปส่งหวังจะได้เงินเพิ่มเล็กๆน้อยๆหลังจากที่เอาแมวยัดใส่กรงแล้วชายคนนั้นก็ปิดท้ายรถแล้วขึ้นไปประจำที่นั่งคนขับพลางออกรถเด็กหนุ่มนั่งอยู่ตรงที่นั่งด้านข้างคนขับก่อนหน้านี้มีคำถามที่อยากถามหลายข้อแต่ก็อดทนไว้มาจนถึงตอนนี้ ครับทำไมเราต้องรีบร้อนขนาดนี้ด้วยช่วงนี้ไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรกันมีคนมาตรวจสอบใบอนุญาตปลอมของพวกที่ค้าแมวถูกตรวจเจอถูกยึดไปทั้งคันรถกลัวว่าจะมีการตรวจเข้มกว่านี้รีบหนีไปก่อนดีกว่าครั้งนี้จับแมวไม่ได้เยอะยังมีกรงว่างอีกหลายกรงหากไม่เจอสถานการณ์แบบนี้เขาคงยังอยู่ที่นี่ต่ออีกหลายวันต่อให้ไม่จับแมวก็ยังมีหมาให้จับเมื่อวานเขาเห็นสุนัขตัวใหญ่ๆอ้วนๆอยู่ตั้งหลายตัวตรวจเข้มเหรอไม่หรอกครับปีที่แล้วยังไม่มีแบบนี้เลยเด็กหนุ่มตกใจ เอาเป็นว่าเราคงไม่มาที่เมืองชูหัวกันอีกหลายเดือนที่นี่ไม่ปลอดภัยซวยจริงๆไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนปกติคนพวกนั้นมันเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นี่นาแล้วนี่อยู่ๆก็มาเอาจริงเอาจังชายคนนั้นพูดไปบ่นไปเด็กหนุ่มไม่สนใจที่อาตัวเองบ่นเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรเขาไม่เคยเจอคนจ้างมาก่อนแต่แค่ได้งานได้เงินก็พอแล้วเจอหรือไม่เจอก็ไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้วครับเงินที่เหลือจะโอนให้เมื่อไรครับเด็กหนุ่มถาม แมวตายหรือยังอีกฝ่ายถาม โดนปืนยาสลบเข้าไปน่าจะตายสนิทแล้วครับแต่ถึงไม่ตายก็ไม่มีปัญหาเพราะผมกับอากำลังพามันไปขายทางใต้มันได้ถูกเอาไปทำกับข้าวแน่ๆคุณสบายใจได้ครับ คนที่อยู่ปลายสายนิ่งเงียบไม่พูดอะไรเด็กหนุ่มคิดว่าอีกฝ่ายไม่อยากจ่ายเงินจึงรีบร้อนพูดขึ้นช่วงนี้เมืองชูหัวเข้มงวดมากคุณเองก็รีบร้อนผมนี่เสี่ยงไปทางงานนี้ให้เลยนะครับปืนยิงยาสลบตั้งหลายพันเงินที่คุณมัดจำมาก็หมดไปกับปืนนั่นอย่านิ่งไปสิครับ สบายใจได้ตกลงกันแล้วที่ 3,000 เดี๋ยวฉันจะโอนไปให้แล้วก็ไม่ต้องติดต่อมาอีกพูดจบทางนั้นก็วางสาย เด็กหนุ่มพอได้ยินเสียงโทรศัพท์ถูกตัดไปก็ด่าออกมา อะไรมันคิดจะเบี้ยวเหรอชายที่ขับรถถามขึ้น ใครจะไปรู้ล่ะครับเด็กหนุ่มพูดใส่อารมณ์ แค่จับแมวแกถึงกับซื้อปืนยิงยาสลบเลยเหรอชายที่ขับรถถาม ผมไปตามสืบแล้วรู้มาว่าแมวตัวนั้นเคยถูกฝึกมาก่อนคนจ้างเองก็บอกว่าแมวตัวนั้นมันฉลาดตอนที่ผมไปสะกดรอยตามยังต้องคอยระวังเลยเด็กหนุ่มพูดไปก็ค่อยๆเปลี่ยนหัวข้อสนทนาโดยที่ไม่ได้บอกว่าคนจ้างให้เงินเท่าไหร่อันที่จริงปืนยิงยาสลบนั่นเขาไปซื้อต่อมาจากเพื่อนแค่ไม่กี่ร้อยต่อให้คนจ้างเบี้ยวเงินที่เหลือเขาก็กำไรอยู่ดีคนที่ไปดักจับแมวที่ที่พักบุคลากรฝั่งตะวันออกก็เป็นคนที่เด็กหนุ่มไปติดต่อมาเขาใช้คนคนนั้นไปลองจับดูหากจับได้ก็เป็นเรื่องดีค่าจ้างแค่ไม่เท่าไรแต่ผลที่ได้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแมวตัวนั้นไม่ได้จับได้ง่ายๆดีที่มีเพื่อนคนหนึ่งมีปืนยิงยาสลบเด็กหนุ่มจึงขอซื้อต่อ แต่ต่อมาแมวตัวนั้นก็ไม่ออกจากบ้านหลายวันเขาจึงไม่มีโอกาสได้ลงมือจนเวลาผ่านไปนานไม่รู้ว่าแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าถ้ามีต่อไปเขาคงต้องหลบอยู่แต่ทางใต้แล้ว จับแมวแค่ตัวเดียวถึงกับต้องใช้ปืนยิงยาสลบเด็กหนุ่มไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องใช้วิธีนี้ส่วนทางด้านท้ายรถนั้นเจิ้งท่านกำลังเบียดกับแมวตัวอื่นอยู่ในกรงที่อยู่ด้านบนสุดแมวหลายตัวที่อยู่ในกรงถูกวางยาไว้มีสภาพสลึมสลือไม่ส่งเสียงร้องต่อให้บางตัวที่ตื่นแล้วก็แค่ส่งเสียงร้องบ้างเป็นบางครั้งคาดว่าคงไม่มีแรงเหลือเท่าไหร่ ส่วนเจิ้งท่านที่สลบอยู่นั้นไม่รู้เลยว่าการที่เขานั้นหายตัวไปทำให้เมืองชูหัวนั้นเหมือนมีพายุเฮอริเคนเข้าแก๊งค้าแมวจำนวนมากถูกจับคืนนั้นรถที่บรรทุกแมวและสุนัขหลายคันได้ถูกควบคุมไว้ พ่อเจียวหยวนอาศัยเส้นสายเข้าไปขอดูกล้องวงจรปิดของโรงเรียนประถมถึงภาพในกล้องจะไม่ชัดแต่เขาก็แน่ใจว่าแมวของตัวเองถูกจับตัวไปจากตรงสนามหญ้าหน้าโรงเรียน พ่อเจียวหยวนได้รบกวนให้เพื่อนๆรวมถึงเว่ยเหลิงและเหอเทาเพื่อช่วยเหลือไปตามหาแมวในทุกๆที่ไม่ว่าจะเป็นแหล่งค้าแมวหรือรถบรรทุกที่ควบคุมไว้พอเจอแมวดำก็ให้ส่งไปที่จุดๆหนึ่งเพื่อให้พ่อเจียวหยวนไปดูว่าใช่แมวของตัวเองหรือไม่แต่ที่น่าเสียดายก็คือในบรรดาแมวเหล่านั้นไม่มีเจิ้งท่านเย็นวันนั้นหลายคนนอนไม่หลับในขณะเดียวกันก็มีการขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์เพราะเรื่องนี้มีการทะเลาะกันทั้งต่อหน้าและลับหลังซึ่งเจิ้งท่านไม่อาจรู้เรื่องนี้ได้เลย เด็กหนุ่มคนนั้นใช้ยาสลบค่อนข้างเยอะหากเป็นแมวทั่วไปคงตายคาที่ถึงรอดมาได้ก็คงเบลอไปหลายวันแต่เจิ้งท่านนั้นพิเศษกว่าแมวทั่วไป หลังจากที่สลบไปหลายชั่วโมงเจิ้งท่านก็ฟื้นขึ้นแต่ต่อให้ฟื้นแล้วเขาก็ไม่มีแรง รอบๆเต็มไปด้วยกลิ่นที่ไม่คุ้นเคยแมวแปลกหน้าเจิ้งท่านรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวและงุนงงของพวกมันจะหิวจะกระหายก็ต้องอดทนแมวหลายตัวได้ส่งเสียงร้องออกมาเบาๆแต่มันเหมือนเสียงคร่ำครวญมากกว่า เจิ้งท่านมองไปรอบๆท่ามกลางความมืดกรงที่เขาอยู่นั้นอยู่ใกล้กับประตูท้ายรถมีลมลอดเข้ามาระหว่างช่องว่างของประตูทำให้เจิ้งท่านรู้สึกตื่นตัวไปไม่น้อย ด้านนอกมืดสนิทแล้วกลางคืนแล้วยังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เจิ้งท่านนอนใช้ความคิดหาวิธีออกจากที่นี่แต่คิดไปคิดมาก็พลอยหลับไปอีกเจิ้งท่านฝันเห็นเมืองที่ตัวเองใช้ชีวิตมาเกือบ20 ปีเขาเห็นตัวเองเมื่อก่อนนี้
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ